สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศสายๆวันนี้นะครับ ก็มาอยู่ที่ สวนของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมา ให้อาหารปลานะครับ ช่วงสายๆหน่อยนะครับ ปลาที่เราได้ปล่อยไว้ในกระชังนะครับ คือเป็น ปลาดุกนะครับ ปลาดุก เกือบได้1 เดือนแล้วนะครับ ก็ โตไวมากนะครับ โตดีพอสมควรนะครับ อยู่ใน นะครับ ข้างนอกก็จะมี ปลาที่เราได้เลี้ยงนะครับ ก็มีปลานิลปลาตะเพียน นะครับ ซึ่ง ปลานิลเราไม่ได้เลี้ยงไว้ในกระชังนะครับ เลี้ยงไว้เฉพาะปลา กินเนื้อนะครับ ก็คือปลาดุกนะครับ ซึ่งปลาดุกนะครับ เขาอยู่ในที่แคบก็สามารถที่จะโตได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ ไปที่ <laughs> ตามบ่อนะครับ ขอให้ อาหารเขาเพียงพอนะครับกิน นะครับ ก็จะมีปลาในกระชังที่เราเลี้ยงไว้ สำหรับบริโภคนะครับ และก็อีกอย่าง จับง่ายนะครับ ในการที่เราจะจับไปทำอาหารนะครับ ก็จะมี นะครับ สวิง นะครับ ไว้ตักนั่นเองนะครับ ง่าย หรือว่าเขาเรียกอะไร ตะข่าย เล็กๆนะครับ สวิงไว้ช้อนนะครับ ก็มี ปลาดุกกับ ปลา หมอแปลงเพศนะครับ ที่เราได้เลี้ยงไว้ในกระชังนะครับ ด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศตรงนี้นะครับ นั่งในกระท่อมด้วย <laughs> แล้วก็ให้อาหารได้ดูปลาไปด้วยนะครับ ข้างนอกของเราก็จะมี ปลานิลนะครับ แต่ยังไม่โตนะครับ เพิ่งจะลงทีหลังนะครับ แล้วก็มีปลาแรด ปลา ตะเพียนทองนะครับ ตะเพียนทองกับปลา นิลปลาแรด นะครับ ปีนี้นะครับไม่ได้ลงนะครับ ปลา บิ๊กโพนะครับ ปีที่แล้ว ได้ลงปลาบิ๊กโพนะครับ นี่ครับ ในกระชังนะครับก็จะมีตะข่าย ครอบด้วยนะครับกันนกนะครับนี่ ตะข่ายตาห่างนะครับครอบข้างบนนะครับเพื่อกันนกกัน เหยี่ยวมากินนะครับ ปีนี้ไม่ค่อยมีนกปากห่างนะครับตอนที่ ปีที่แล้วนะครับมีนกปากห่างมาลงเยอะนะครับ แล้วก็ ดูด้านข้างๆนะครับก็จะมีหอยเชอรี่นะครับ เยอะมากนะครับ เป็นการ เลี้ยงอัตโนมัตินะครับมีเขาก็จะมากินอาหารที่ มูลปลาหรือมูลอะไรนะครับที่ ข้างๆรอบบริเวณกระชังนั่นเองนะครับ 2 in 1 นะครับหรือ 3 in 1 นะครับ ปลาที่เลี้ยงนอกกระชังก็จะได้กินมูลปลา ดุกปลาอะไรไปด้วยนะครับ กระชังขนาด 2 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ 2 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับกระชังนี้ อันเล็กก็เมตร50คูณ2 เมตร50นะครับ ก็กระชังนี้จะเลี้ยงได้ประมาณ 1,000-2,000 ตัวก็ได้นะครับเพราะว่าน้ำคือมันเลี้ยง ไม่ต้อง ถ่ายน้ำนะครับเพราะว่า เรามาเลี้ยงในบ่อนะครับ ก็น้ำมันจะ ไม่ต้องไป ถ่ายน้ำออกหรือว่า ต้องใส่น้ำใหม่นะครับ ก็เป็นการ เลี้ยงในเท่ากับเลี้ยงในบ่อนะครับเท่ากับเลี้ยงในบ่อนะครับมันก็จะไม่ต้องถ่ายน้ำถ่ายอะไรเหมือนเราเลี้ยงบ่อซีเมนต์นั่นเองนะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชม นะครับ ปลาของเรานะครับ น่าจะนะครับได้จับบริโภคก็ อีก เดือนหนึ่งนะครับน่าจะได้ นะครับก็ติดตามชมต่อไปนะครับผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ